Yummy อร่อยไหมคะ
Mmm, yummy.
Look at this smile.
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GYJ Family นะคะ วันนี้หญิงก็จะพาไปทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำอาหารอิตาเลียนค่ะ เราจะทำ Ragu sauce นะคะ Ragu sauce เป็นซอสที่แบบว่าทำมาจากเนื้อบดนะคะ เนื้อวัวผสมเนื้อหมูบดกับมะเขือเทศนะคะ ซึ่งมันก็จะมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต้องขอพูดถึงซอสตัวนี้ก่อนคือหลักๆเลยคือ ตอนที่เราเดินทางกลับไปไทยนะคะ ก็แบบว่าสายการบินเขาเอาอาหารเด็กมาให้น้องเนาะเราก็จะมีแบบว่าคล้ายๆว่า Ragu sauce มากับพวก ผักบดนะคะมาให้น้อง เราซึ่งตอนนั้นน้องจอนาธอนก็คือแบบว่า กินดีมาก คุณแม่ก็เลยคิดว่าเวลาเรากลับไปบ้านเราก็ทำไว้ให้ลูกดีกว่า ซึ่งปกติเราก็คือน้องจะเป็นคนชอบกินพาสต้ากับ ซอสพาสต้าแบบว่าใช้พวกเนื้อบดกับมะเขือเทศอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามสักพักก็จะเคยเห็นหญิงทำให้ลูกกินมาก่อนนะคะ แต่ว่าสูตรนี้จะแตกต่างกับสูตรที่หญิงทำนิดนึง คือมีความคล้ายกันค่ะ แต่ว่าสูตรนี้จะใช้เวลาทำนานกว่านะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่ต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือส่วนผสมก็จะมีหลักๆก็คือเนื้อวัวเนื้อหมูอย่างละ1โลนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศเป็นแบบว่า <coughs> มันไม่ใช่ว่าเป็นซอสมะเขือเทศหรอกค่ะ มันคือเป็นมะเขือเทศที่แบบว่าเขาทำกันบดไว้แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ น้ำซุปเป็นสต๊อกแบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นแบบเป็นรสชาติเนื้อรสชาติวัวทำมาจากกระดูกวัวนั่นแหละนะคะ เราใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มันก็จะมีผักก็จะมีแครอท4หัว หอม4หัว แล้วก็มีพาสลีย์4ก้าน พาสลีย์คือตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ bay leaves นะคะ เป็น4อัน มันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นใบสมุนไพรนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่หญิงจะใช้ในสูตรนี้ ซึ่งปกติเวลาหญิงทำกับข้าวให้ลูกจะไม่ค่อยได้ใส่ นั่นก็คือ ไวน์แดงนั่นเองนะคะ ปกติเวลาทำจะไม่ใส่ แต่ว่าสูตรนี้เอามาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วมันมีไวน์แดงด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็อ๋อสูตรมันมีไวน์แดงนี่นะเราก็คุยกับสามีเนาะคือจริงๆไม่ถ้าใครจะเลือกที่จะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะทุกคนแต่ด้วยความที่เราเข้าใจกันว่าคือ ไวน์เนี่ยเป็นหรือพวกแอลกอฮอล์ในเวลาเราทำกับข้าวนะคะไฟมันจะช่วยเผาผลาญแอลกอฮอล์มันจะลดปริมาณแอลกอฮอล์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้กับเวลาที่เราใช้ในการทำอาหารนะคะซึ่ง ไวน์แดงก็คือ แอลกอฮอล์มันก็ไม่ได้สูงมากนะคะก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 15% นะคะแล้วก็สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราจะใช้เวลาในการต้มอย่างนานเลยค่ะต้มแบบว่า2ชั่วโมงกว่าเกือบ3ชั่วโมงนะคะมันก็จะแบบว่า ใช้เวลานานนิดนึงในการแบบว่า ช่วยในการเผาผลาญแอลกอฮอล์ไปได้เยอะเลยนะคะ เราต้องบอกว่า Ragu sauce นี่เป็นอะไรที่แบบว่าเราตั้งใจทำมากเพราะเราคุยกันไว้ว่าคือมันไม่ใช่แค่สำหรับที่จะเอามา กินกับพาสต้าได้อย่างเดียวนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราคุยกันก็คือมันสามารถเอาทำไปแบบว่าไปทำลาซานญ่าซอสก็ได้นะคะเป็นอาหารอิตาเลียนอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วอย่างที่บอกนะคะเราก็เอาไว้ให้น้องกินกับพวกผักบดก็ได้เพราะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะบอกว่าวันนี้มีผู้ช่วยนะคะวันนี้มีคุณสามีมาเป็นผู้ช่วยค่ะวันนี้ได้ทำงานที่บ้านก็จะมาช่วยหยิบจับทำนั่นทำนี่นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างประมาณไหนนะคะทุกคน
เริ่มจากการหั่นผักทุกอย่างที่เราจะใช้นะคะ โดยการหั่นคือเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็คือแบบว่าสามารถหั่นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ แต่ก็คือแบบว่าไม่จำเป็นต้องเล็กจนเกินไปก็ได้ เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ
Wooden spoon.
พอเราได้ผักทั้ง3อย่างแล้วเราก็เอามาใส่หม้อเลยนะคะ เราจะมาผัดผักก่อนนะคะ ก็คือทั้ง3อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ก็คือผัดใส่กับน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ คือ คนไปเรื่อยๆจนแบบว่าให้มันสุกแล้วให้เราแบบว่าเริ่มเห็นว่า ผักมันแบบว่าเริ่มนิ่มนะคะ คือผักมันไม่จำเป็นต้องสุก 100% แต่ว่าให้เราเห็นว่าผักมันเริ่มนิ่มแล้วก็เริ่มสุกในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเติมเนื้อสัตว์นะคะ นี่คือเราเติมผสมกันทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูนะคะ ทุกคนก็เหมือนกันค่ะ เช่นเดิมค่ะ ก็คือผัด คนเข้าไปให้มันเข้ากันนะคะ จนกระทั่ง เนื้อมันเริ่มจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เริ่มออกเป็นสีน้ำตาลเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือว่าพยายามเอาน้ำมันออกนะคะ ก็เกิดว่าน้ำมันมันเยอะ เราก็พยายามตวงน้ำมันออกนะคะ ทุกคน
More juice than the
พอเราพอใจแล้วนะคะ ก็คือเอากลับไปต้มเหมือนเดิมนะคะ ต้มบนเตาแก๊สเหมือนเดิม แล้วก็เติม ส่วนผสมต่อไปเลยนะคะ
Red wine?
นั่นก็คือไวน์แดงค่ะ ไวน์แดงคือเราเติมตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ มันก็จะใช้เวลาในการ คลุกนานนิดนึง แล้วก็เติมลงไป แล้วก็ทำการคนๆให้แบบว่ามันผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็คือคนแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง
We end up with a few more bottles than that.
นี่นะคะคือสีของเนื้อสัตว์ก็จะเริ่ม ออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ คือมันสุกแล้วนะคะ แต่ว่า อันเนี้ย Ragu นี้เราจะแบบใช้เวลาเคี่ยวนานนิดนึงนะคะทุกคน
Sent me an email.
ระหว่างที่แบบว่า ยังต้มกับไวน์นะคะ ยังไม่ได้เติมส่วนผสมอื่น หญิงก็จะคอยตักน้ำมันออกนะคะ ถ้าเวลาเจอพวกมันก็คืออาจจะเป็นมันที่มาจากเนื้อหมูเนื้อวัว หรือว่าอาจจะเป็นมันที่มาจากน้ำมันมะกอกที่เราเติมไปผัดตอนแรกนะคะ หญิงก็จะพยายามตักมันออกให้มากที่สุดเท่าที่จะตักออกได้นะคะ ส่วนผสมต่อไปก็คือน้ำซุปนะคะ น้ำซุป กระดูกวัวแบบสำเร็จรูปนะคะ คือตอนนี้ก็คือเราจะ เติมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ก็คือทั้งน้ำซุป ทั้งมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ทั้งไอ้ใบเบลีฟนะคะ แล้วก็เติมแบบว่าเกลือ กับ พริกไทยนิดนึงนะคะ ก็คือใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือใส่ลงไปให้หมดเลย พอเราใส่ลงไปหมดทุกอย่างแล้วก็ทำการคนคนคนนะคะ
And then
สักพักนึง
just let it simmer 2.5 hours.
พอเรา คือต้องบอกว่าจริงๆตามสูตรอ่ะมันต้องใช้ทั้งหมด น้ำซุปต้องใช้ทั้งหมด4ลิตร แต่ว่า ใส่ไปแค่ลิตรกว่า คือมันจะเต็มหม้อแล้วนะคะ หญิงก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมด4ลิตรนะคะ ใช้ทั้งหมดแค่2ลิตรเท่านั้นนะคะทุกคน
Okay, so we need
พอเราคนแบบพอใจปุ๊บ เราใส่อะไรไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝาไว้นะคะ ทุกคนปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาแบบว่า ให้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆแบบเคี่ยวไฟอ่อนๆถึงปานกลางไปสักระยะหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เราเคี่ยวก็คือเราก็ต้องคอยมาเช็คแล้วก็แบบว่าคนๆดูนิดนึงเป็นระยะระยะนะคะ นี่คือสภาพ Ragu หลังจากที่เคี่ยวได้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทุกคน นี่คือ1ชั่วโมงหลังจากที่เราเติมทุกอย่างนะคะ เย็นนี้เราต้มสปาเกตตี้เอาไว้กินกับ Ragu sauce นะคะ หลังจากเคี่ยวได้3ชั่วโมงนะคะทุกคนมันก็จะเริ่มมีความเข้มข้นนะคะ ถ้าสังเกตดูที่สีของน้ำนะคะ มันจะมีความเข้มข้นมากเลย เพราะว่าเราเคี่ยวได้ไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงแล้วนะคะ เวลาที่เราเซิร์ฟสปาเกตตี้นะคะ จริงๆคือเราสามารถเอาต้มเสร็จคือเราสามารถเอาใส่จานแล้วก็เอาน้ำซอสอะราดข้างบนได้เลยนะคะ แล้วก็แบบว่าตอนจะกินค่อยไปคนก็ได้ แต่ว่าหญิงชอบเอามาแบบว่าปรุงใส่กันก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟใส่จานนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าเส้นมันดูดซึม น้ำซอสเข้าไปในเส้นนะคะ มันก็จะได้รสชาติที่แบบยังไงล่ะ ถึงกว่าเข้าไปในเส้นนะคะ มากกว่าคลุกๆกันนะคะ พอเส้นมันดูดซึมน้ำซอสเข้าไปได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ หญิงก็แบบว่าโอเคพอใจละ ก็คือจะเริ่มเอามาใส่จานแล้วก็จะมาเสิร์ฟเลย ซึ่งจริงๆก็คืออย่างที่บอกนะคะ ไม่ไปคลุกก็ได้ แต่ว่าหญิงคิดว่าคลุกจะดีกว่าแบบว่ากับน้ำซอสนะคะ ก็คือเรามาใส่จานอย่างนี้ แต่ว่าคราวนี้หญิงก็จะเติมค่ะ เติมข้างบนก็คือเติมไอ้ตัวซอส Ragu ใส่ข้างไปข้างบนอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เอาไป คลุกกับเส้นอะคือหญิงเน้นตัวน้ำเพื่อให้มันซึมเข้าไปในเส้นใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้หญิงเน้นพวกเนื้อกับผักแล้วนะคะ ก็คือเอามาเสิร์ฟวางไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอ เราพอใจกับปริมาณแล้วนะคะ อีกสิ่งที่คือเราต้องใส่ที่นิยมนะคะ ก็คือชีสนะคะ ก็จะราดชีสเข้าไปสักนิดนึงนะคะ แล้วจริงๆอ่ะมันต้องราดพาสลีย์ด้วยนะคะ มันจะเป็นผักใบสีเขียวๆนะคะเป็น
Yeah, you gotta have some cheese as well.
คล้ายๆผักชีสไตล์ฝรั่งเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เราไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ก็คือแค่ใส่แค่ชีสเท่านั้น แล้วก็คือให้ นั่นแหละ ให้ลูกให้สามีแล้วให้ตัวเองกินเลย แล้วก็ของหญิงก็จะมีการแอบเติมพริก ขั่วนิดนึงนะคะ
Yeah, something about meeting.
ก็จะแอบ เติมพริกขั่วใส่จานของตัวเองด้วย
Yeah, something about meeting.
เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ
Having spaghetti.
Yummy. Oh, yummy.
โอ้ลืม บอกของ
You see, Mummy and Daddy have spaghetti too.
น้องโจนาธานคือห ญิงก็จะแยกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าทั้ง ซอสทั้งเส้นหญิงจะแยกไว้ก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะให้มันเย็นนะคะ ไม่ได้แบบว่าเอาให้น้องแบบ
What's
ร้อนๆเลยเพราะมันจะร้อนเกินไปหญิงก็จะทำกันแยกไว้ให้น้องก่อนนะคะ
Oh, and cheese.
พวกอาหารแบบสปาเกตตี้พาสต้าคือเมนูโปรดของน้องเลยค่ะ ทำเมื่อไหร่คือน้องก็กินดีเมื่อนั้นเลยค่ะ
Yummy. Should we cut it for you, Jonathan? Are you okay? You look like you're okay.
Honey, is yummy?
Mm.
It's good.
Yummy, yummy.
ต้องบอกเลยว่านอกจอคือสามีแอบชมว่าอร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยกินเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งแบบน่าหนา say bye bye โบกมือ bye bye โบกมือ bye bye ทุกคน ให้มามีคุยก่อนได้ไหม เนาะให้มามีคุยก่อนแล้วหนูค่อยโบกมือ bye bye อีกรอบนะคะ โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ Ragu sauce ของเรา ก็คือเคี่ยวไป 3 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าจริงๆอ่ะเวลาที่เราไปกินตามร้านอาหารนะคะ บางร้านอาหารคือเขาเคี่ยวนานกว่านี้ค่ะ บางทีแบบ 6-8 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นร้านอาหารเนาะเขาทำขายหม้อใหญ่มันก็คุ้มค่ากับการเคี่ยวนานๆใช่ไหมคะ แต่ของพวกเราคือทำกินกันเองที่บ้านในครอบครัวก็คือได้ 3 ชั่วโมงนิดๆก็คือแบบว่าหรูมากแล้วล่ะนะคะ ซึ่งของหญิงก็จะมีแบบแตกต่างจากของสามีกับลูกนิดนึงก็คือเติมพริกขั่วเข้าไปนะคะ อย่างที่บอกเนาะก็ยังติดกินพริกนิดนึง เวลาไปกินที่ร้านอาหารก็จะมีการทำการขอพริกกับเขาเหมือนกันนะคะ จะเป็นคนเนาะจะติดพริกนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใครที่แวะเข้ามารับชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามกันนะคะ ทุกคนยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ